ทุกคนนี่มีการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนะฮะนี่คือศาลแขวงเนาะ ศาลแขวงนครสวรรค์ ทุกคนจ้ะนี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่เรามาศาลเพราะว่ากรณีที่รีสอร์ทในนครสวรรค์ไม่ยอมจ่ายค่ามัดจำกุญแจคืน หนึ่งพัน บาทเราก็เลยมาตามขั้นตอนนะฮะเพื่อความเป็นธรรมกับสังคมเขาจะได้ไม่ไปทำกับคนอื่นอีกนี่คือหน้าศาลจะเป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทยจากทุกคนจากพระราชโอรสของในหลวงรัชกาลที่ห้าเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่เบเวอรี่ฮิลล์พาร์คทุกคน นี่ฮะ ก็มาไกล่เกลี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมจะได้หลังจากไกล่เกลี่ยแล้วมาไม่มาเราก็ค่อยไปฟ้องอีกทีหนึ่งฟ้องก็ต้องเสียค่าทนายดูช่องทางยังไงได้บ้างนะฮะก็เราถือว่าทำหน้าที่แล้วนะครับโทรไปก็ไม่รับสายตลอดเวลา สองสาม เดือนบอกว่าจะคืนจะคืนจะคืนทุกคนจ้ะเดี๋ยวสักการะท่านจะได้แบบว่าให้มันจบเราอยากให้เขาได้รับรู้ถึงการรับผิดชอบต้องคืนค่ะไปทำกับรายอื่นมาก่อนหน้านี้แล้วพอมาเจอรายของเราเนี่ยเราจะนิ่งเฉยไม่ได้จะได้สังคมจะได้ปลอดภัยเตือนภัยทุกคนจ๋าเดี๋ยวศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะนี่ นะฮะกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทุกคนจ๋า ก็คืออย่างที่บอกนะฮะทุกคนเราไปแจ้งความตำรวจไม่รับแจ้งความเขาบอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับแพ่งเขาคงไม่ได้มองไม่ฟังอะไรเลยนะฮะสน.ที่ไปมาด้วยความที่ว่าอย่างที่เล่าให้ฟังว่าพอเขาถามว่า โรงแรมชื่ออะไรเราก็พยายามบอกว่ายังบอกไม่ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่รับแจ้งความเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ข้างหน้าเราจะถามเราคนที่เดินออกมานี่ใส่ชุดแบบเหมือนกับไม่ได้เป็นตำรวจนะเพราะนอกเครื่องแบบเอาไงเราก็ไม่รู้ว่าทีหลังอุ้ยเขายศยศใหญ่โตเขาบอกว่านั่นแหละทำไมไม่บอกเหมือนกับเขาไม่พอใจเขาก็เลยเหมือนกับทำนองไม่รู้นะอันนี้อาจจะคิดไปเองเพราะในที่สุดเขาก็บอกว่าให้ไปติดต่อทนายฟ้องเอาแพ่งเอาเองไม่ต้องไปแจ้งความอะไรถ้าเกิดแจ้งความก็แค่เขาบอกว่าแค่บันทึกประจำวัน เท่านั้นเองเขาจะไม่ทำอะไรให้เป็นคดีอาญาพยายามฉ้อโกงเขาไม่สนใจถามอะไรทั้งสิ้นเราก็เดินออกมาก็เลยมีคนแนะนำจากอาสาทนายของสน.นะครับอุ๊ยดอกสุพรรณิกาก็เลยบอกว่าให้มาศาลแขวงเอาก็เลยมาเจอพนักงานบอกว่าหันไปไกล่เกลี่ยขอไกล่เกลี่ยให้มันจบเราก็อยากไกล่เกลี่ยให้มันจบให้เขารับรู้ถึงความรับผิดชอบก็พอไม่ได้แบบแบ่งเงินแค่พันเดียวเราให้อภัยได้แต่เราไม่ชอบตรงพฤติกรรมที่เขาบ่ายเบี่ยงเมื่อกี้โทรไปก็ไม่รับสายอีกโรงแรมเจ้าของโรงแรมนะครับ อยู่แถวแถวตะวันแดงฮะโรงแรมเรายังไม่เอ่ยชื่อเลยเห็นไหมพยายามเซฟสุดฤทธิ์แต่ตำรวจก็เขาก็คงมองว่าเป็นแค่แพ่งไง ก็เลยไม่ได้ไม่ได้อะไรมากนะฮะถ่ายเป็นนี่ฮะ โอเคไหม สวยมากเลย นี่ต้นต้นไทรทุกคน ต้นไทร ไปละ เมื่อกี้มีรปภมาบอกว่าให้ลบฮะ ลบคลิป เป็นอะไรกันนักกันหนาเราก็แค่ถ่าย ให้ความรู้ถูกปะ โอ้ยอำนาจบาตรใหญ่เนาะพวกนี้เนาะนี่ดูต้นนี้สิสวยไหม เขาบอกให้ลบคลิปฮะ กูไม่ได้ถ่ายพวกมึงไม่ได้ถ่ายอะไรส่วนตัว ทำไมอ่ะ นี่ดอกไม้งงมาก สวยไหม สวยไปอย่าไปยุ่งกับมันรีบออกมาเดี๋ยวมันให้ลบคลิปฮะ อุตส่าห์ถ่ายเป็นประโยชน์สาระ นะจ๊ะรปภไป ไปเที่ยวนครสวรรค์เมืองสี่แควแห่มังกรทุกคน นะครับช่องของเราก็เป็นช่องเตือนภัยอ่ะทุกคนจ๋า นะฮะเตือนภัยว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา อ๋อเราเดินมาตรงนี้อันนี้ไงสะพานเดชาติวงศ์ทุกคน ป่ะ อย่าไปใส่ใจหาแม้เราถ่ายถามหน่อยว่าเราถ่ายบรรยากาศเมื่อกี้เนี่ย ทำไมต้องห้ามด้วยถูกปะออกมาทำไม้ทำมือให้ลบ เกินไปไหมทุกคน ถูกไหม คนไทยเนี่ยมันต้องน่ารักกว่านี้ค่ะทุกคนจ๋ารู้ขอบเขตอย่าทำเป็นแหมเป็นรปภแล้วคุณจะใหญ่โตห้ามนู้นห้ามนี้รักษาความปลอดภัยไปนะครับแต่เราถ่ายนี่คุณก็อย่ามาเมิดละเมิดสิทธิ์ของเราเราไม่ได้ไปถ่ายในห้องว่าความไม่ได้ไปถ่ายชีวิตส่วนตัวใครโอ้ยสะพานเดชาไปเดินไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ต้องนั่งรถและเดินชมวิวไปทุกคน ว้ายเดินมาจนเจอวัดอ่ะทุกคน มาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะวัดอะไรอ่ะทุกคน นี่สะพานเดชา ทางลงมาจากรถไฟแล้วลงตรงนี้ไงทุกคน โอ้ยแล้ววัดอะไรเนี่ย โอ้ยวัดพรหมทุกคนวัดพรหมจริยโอ้ยไก่แจ้เต็มเลย ไปเขาไปทำบุญก่อนทุกคน วัดพรหมจริยาวาส เป็นวัดในเมืองทุกคน อ้ายมีลูกไก่ด้วยทุกคนจ้ะลูกไก่น่ารักมากเพิ่งออกจากไข่ดูสินะครับทุกคน อุ้ยน่ารักครับน่ารักมาก lovely เต็มเลยดูสิไก่แจ้เยอะดูถึงตรงนู้นเลยนะ อุ้ยไก่แจ้เต็มเลยทุกคนร่มรื่นนี่นี่ดอกอะไรครับ ดอกอะไร สวย โอ้ยหาชมยากดอกชบาสองชั้นทุกคนดูสิ เนี่ยจะมีสองชั้นเห็นไหมนี่นี่ จะเหมือนกับมีเป็นแฝดเห็นไหม เป็นแฝดทุกคน นี่หายากนะ หายากนะครับ โอเคทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปสบายๆนะครับนี่คือวัดพรหมจริยาวาสอุ้ยโพด่างสวยทุกคน สวยมากโพด่างหายากอ่า ไม้หาอุ้ยสวยวัดนี้ วัดนี้ใช้ได้เลยทุกคนดูสิทางออกตรงนี้ได้ด้วยทุกคนจ๋าโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโพสต์ก่อนเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปโปรโมทวัดทั่วไทยทุกคนจ๋าโอเคเนาะ สำหรับนี้วัดพรหมจริยาวาสเดี๋ยวจะเช็คอินที่เบเวอรี่ฮิลล์พาร์คเดินไปหาเดินชมวิวไปเรื่อยๆนะจ๊ะ